สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ มาตอบกับคอมเมนต์ในวิดีโอคลิปนี้นะคะ คลิปที่ว่าตอนอีหลาฮ้อง ฮ้องเพลงช้าๆนะ ร้องเพลงช้าๆนะคะ และมีคนมาให้กำลังใจบักหลายเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ อันนี้ อย่างนี้พ่อกฤษก็ขอบคุณพ่อกฤษนะคะ ที่สนับสนุนมาตั้งแต่ฤดูกาลปีที่แล้วนะคะ จนฮอดเดี๋ยวนี้พ่อก็ยังบ่ทันบ่ถิ้มบ่ปานะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคนที่อีหลาได้เอ่ยชื่อออกมานะคะ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจหลายแรงนะคะบ่ว่าจะเป็นคุณแม่ประสบโชคนะคะเมื่อกี้แม่ก็มาเอิ้นเอาไปเอามาเอิ้นไปเอาแนวกินนะคะ นี่ได้ข้าวเหนียวดำนะคะข้าวก่ำแล้วก็ข้าวเหนียวธรรมดา แล้วก็หมกหน่อไม้นะคะ แบบชอบมากเลย กับแกงหน่อไม้นะคะ คุณแม่หั้นเพิ่นว่า มาหาแนวไปใส่เอาเด้อลูกเพิ่นว่าจั่งซี้ก็เลยมาหาแนวไปใส่เอานะคะ แม่เพิ่นก็ตักให้แม่เพิ่นก็เอาให้ให้บักหลายหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตซิมเบิ่งก่อน เอามาบ่ทันได้กินเลยนะคะ นี่ เยอะมากเลย หอมมากด้วย นี่แหละค่ะเดี๋ยวอีหลาจะอ่าบอกต่ออีหลาก็สิพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะทำแบบที่ทำทุกวันเฮ็ดทุกมื้อมันดีขึ้น พัฒนาตัวเจ้าของพร้อมนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะคะพ่อแม่ เอฟ ซี ดีแรงๆมาค่ะแกงหน่อไม้ถ้า YouTube นี่สามารถรับกินได้นี่อยากให้ได้กินแรงนะคะ หอมแรงอืมอร่อยแบบ อืมแซ่บอีหลีนะคะบ่ได้โต๊ะอันตั๋วญ้อง อุ๊ยแม่แซ่บอีหลีเตะสายไฟ กินกุ้งเตะสายไฟ อืมอร่อยจริงๆนี่นะคะ มีเห็ดพร้อม อันนี้เห็ดนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ฝากติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้อีหลานำแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวก็จะได้ลงกทมแล้วนะคะ อร่อยแซ่บเลยล่ะ เป็นคนมักกินอาหารอีสานอีสานลาวๆนะคะ มักแรงลาบงัวนี่อ๊ายอยากกินลาบงัวกลับบ้านไปก็บ่ได้กินนะคะลาบงัวเล็งใส่ว่าสิกินลาบงัวบ่ได้กินจ้อย ไปกินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งตำกุ้งสดนะคะตำปลาตำโน่นนี่นั่น ต้องท่าให้เช้าเย็นจั่งสิกินได้นะคะ เพราะว่าบ่ซั้นไอ อุ๊ยแต่ว่า แกงหน่อไม้อร่อยมาก แม่เพิ่น แม่เพิ่นมาเอิ้นไปเอาอยู่เต็นท์พี่อั่งเปานะคะ ก็ไปเอา ก็เลยไปซื้อถ้วยโฟมมา แล้วก็เลยไปเอา นี่ล่ะค่ะ แล้วบัดนี้ เข้าไปในเต็นท์พี่อั่งเปาเนาะ แม่เลาก็ โอ้ แม่เลาเอา เฮ็ดแบบมาเฮ็ดแบบดีเลยนะคะ อั่น เอาข้าวเฮ็ดเป็นแพ็กจั่งซี้ล่ะค่ะ ใส่ในกระติกข้าวมากระติกน้ำ กระติกหนึ่ง เห็นกระติกหนึ่งแล้วก็เห็นหม้อบ่ หม้อแกงหน่อไม้ก็ หม้อหนึ่งนะคะ แล้วข้างนอกก็มีขนมจีนน้ำยา แต่อีหล่าบ่ได้เอามา อีหล่าได้แต่แกงหน่อไม้กับ หมกกับข้าวนะคะ ส่ำนี้ก็อิ่มแรง อร่อยแบบกินยามดึก บ่ฮอดดึกดอกค่ะ นี่ล่ะค่ะสิเบิดละ อร่อยมากจริง แต่ว่ารสชาติที่แม่เฮ็ดจะบ่ค่อยคือ จะบ่ค่อยคือคนอื่นนะคะ คือเขาว่าเฮ็ด แต่ละคนเฮ็ดบ่คือกันนะคะ แกงหน่อไม้ รสชาติ รสฝีมือบ่คือกัน ของแม่อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง อร่อยเลยล่ะ อร่อย บ่ฮอดดึกดอกค่ะ นี่สิเบิดแล้วนี่ ไม่เผ็ดนะคะ พอดีอันนี้ ยกโป้ อิหยัง อุ๊ย ลืมกรีดใต้ตาว่าแล้ว Can I ยืม eyeliner บ่ อืม คิดฮอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวจนใหม่ เอิ้นน้องว่านางอ้าย อ้ายก็ได้ เดี๋ยวจะอนุญาตกรีดตาแป๊บหนึ่งนะคะ เก็บเขาแล้วนะคะ เก็บเขาแล้ว ย่างผู้ใดย่างกายก็คือมีแต่เตะสายไฟนะ เออ บ่แม่นหยังเด้อค่ะ ย้านแต่เพิ่นของล้ม อุ๊ยไม่สวยเลยอาร์ต
ฮะ
มีคนป้อนไข่ได้เข้าพาขวัญ เดี๋ยวอีหล่าจะหัดเพลงต่อไปนะคะ หัดร้องเพลงต่อไป พ่อแม่พี่น้องอยากฟังเพลงหยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะหัดร้อง หรือถ้ามักที่อีหล่าอัดคลิปร้องเพลง บทเพลงเศร้าๆลงก็คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะเฮ็ดลงบ่อยๆนะคะ ก็สิหาเพลงเพราะๆนะคะ มาร้องลง แล้วก็ที่ลืมบ่ได้เลยก็คือขอบคุณพ่อโจ แม่นุช ครูไก่ ครูปอนะคะ ที่ให้โอกาสอีหล่าได้มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกรอบนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ เป็นคนคอยสนับสนุนคอย support มาตลอดเลยนะคะ ก็บ่คิดคือกันค่ะว่าสิมีคนรักเราหลายปานนี้ มีคนรักคนเอ็นดู เพราะว่าอีหล่าเป็นคนที่บ่มีไผรู้จักเลย แล้วบัดนี้เพิ่นแค่เห็นเราผ่านวิดีโอแล้วเพิ่นรักเรา เพิ่นเอ็นดูเรา เพิ่น เพิ่นรักเราแล้วเพิ่นเอ็นดูเรา นี่ดีใจแรงนะคะ เพราะว่าแบบก็บ่คิดว่าสิมีคนรักปานนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่คอยสั่งคอยสอนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ มาขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่ <coughs> ได้ส่งเข้ามานะคะ ทางคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ทางแชทส่วนตัวนะคะ ขอบคุณ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ